English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X โอ้ยช้าจริง ๆ เลยทั้งพ่อทั้งลูก คนยิ่งรีบ ๆ พูดภาษาไทยไม่มีใครฟัง ลองพูดภาษาอังกฤษไปเลยค่ะแม่ วันนี้มาดู verb to รีบ ๆ หน่อยให้ไวเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันค่ะ รีบหน่อยเนี่ย คิดถึงคำว่า hurry ใช่ไหมล่ะคะ เติม up ให้ด้วย hurry up hurry up เร็ว ๆ หรืออันนี้ค่ะ chop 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 เหมือนแบบสับๆอ่ะ ก็คือให้เร็วหน่อย เร็วๆ แบบสับอ่ะ รู้จักไหม หรืออันนี้ก็ได้นะคะทำให้มันเร็วๆ Can you make it quick? Can you make it quick? ตรงตัวตามนั้นทำให้มัน quick quick หน่อยได้ไหม และสุดท้ายประโยคนี้นุ่นว่าใช้บ่นได้เต็มที่เลยค่ะ We haven't got all day. We haven't got all day ก็คือเราเนี่ยไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะจ๊ะ แปลว่าให้มันเร็วๆหน่อย เวอร์ชั่นบ่นแบบแม่รีบอะค่ะ We haven't got all day. ดูแล้วค่ะ ถ้าช้าแบบนี้ไม่ต้องรอค่ะแม่ ไปเลยดีกว่า ตามมาเลยนะจ๊ะคุณพ่อคุณลูก ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ